สวัสดีชาว FC Mobile นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Diogo Jota ครับนักเตะที่ค่อนข้างมีกระแส ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้ชมแบบละเอียดเลยนะครับผม โอเคครับ เริ่ม แรกก็คือตำแหน่งนะครับผมเขาจะเล่นที่ตำแหน่ง ST นะครับผมพลังงาน 4.5 ดาว ท่าสกิล 4 ดาวครับ ถือว่าโอเคเหมือนกองหน้าทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นกองหน้าค่อนข้างตัวเล็กนะครับสูง 178 ครับผม จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเท้า 55 นะครับ แล้วก็ดูค่าพลังงานโดยรวมกันสักหน่อยครับผม มีฝีเท้าครับอยู่ที่ 101 โอเคเลยครับการจบสกอร์การยิง 101 การเลี้ยงบอล 102 สภาพร่างกายโอ้โหเป็นนักเตะตัวเล็กที่สภาพร่างกายดีมากครับ 94 ครับผม โดยรวมก็กองหน้า ที่ พลังงานที่ ค่าพลังที่กองหน้าส่วนใหญ่ควรจะมีเขามีหมดนะครับตัวนี้รวมถึงเท้า 55 ด้วยนะถ้าสกิล 4 ดาวก็ครบครับ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้ดู ก็คือไส้ในของค่าพลังนะครับผม ไส้ในของค่าพลังนี่ ถ้าใครยังไม่กดเข้าดูนะฮะ ทำไม ต้องดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ดูครับไส้ในครับ การเร่งความเร็วครับ104เลยนะครับสปีดต้นนะครับฉากหนีกองหลังได้สบายครับการเลี้ยงบอลนะครับควบคุมบอล105นะครับผมความว่องไวนี่106เลยครับกองหน้า ST นี่มีแบบนี้ก็คือ กระชากหายครับจุดเด่นจริงๆจะเป็นการยิงนะครับผมการทำประตู107นะ โอ้พลังการยิง108นะครับผมแล้วก็สภาพร่างกายคุณดูดีๆนะครับการกระโดดครับ102นะครับ กระโดดสูงมากครับเป็นกองหน้าตัวเล็กที่กระโดดสูงครับ โอ้โหค่าพลังไส้ในเนี่ยถ้าใครไม่กดดูนี่โอ้โห สุดๆนะไส้ในครับผม แล้วก็คุณสมบัตินะครับการลูกโหม่งทรงพลังนะมีอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ สอดคล้องกับ การกระโดดสูงนะครับอันนี้ผมว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขานะครับ เป็นกองหน้าตัวเล็กที่กระโดดสูงมีลูกโหม่งทรงพลังเนี่ยจะเบียดโหม่งกองหลังตัวสูงๆได้นะครับอัตราการบุกก็สูง เกมรับก็สูงนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ครับสบาย ประมาณนี้นะครับผมซื้อเม็ดส้มมานะผมยัง ไม่ได้อัพแต้ม skill แล้วก็ยังไม่ train นะครับเดี๋ยวไปอัพแต้ม skill กันครับผมอัพ ที่ความคล่องแคล่วนะครับ3 ตู้กลับ1แล้วก็การยิงครับ1ครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไป train กัน เดี๋ยวหาตัว train หน่อยนะครับผมจะ train ให้เต็ม 30 ไม่รู้จะได้หรือเปล่า จะ train ให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับผม ตัว train ก็ไม่ค่อยมีซะด้วย <laughs> โอ้โห หาตัว train ไงครับ ตัวไหนไม่น่าจะได้ลง มาเชลโน่แล้วกันครับ ขอหน่อยนะ มาเชนะ เดี๋ยวอัพให้ใหม่นะ <laughs> ได้ 19 ครับ โอ้ยังไม่พอ ยังไม่พอ 19 ยังไม่พอนะ ขออีกครับ เอานุนเยส ดาวินนุนเยสไม่น่าจะได้ลงครับ โชต้ามาละ 24 โอ้โห ต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยเลยเนี่ย 24 สัก 25 แล้วกัน 25 นะ มันจะได้สุดขึ้นนะฮะ 25 สุดไหมครับ เดี๋ยวลองดู โอเค 25 ไม่น่าสุด มีตัวไหนไม่ได้ลงบ้าง กาสโป 28 น่าจะโอเค ขอ 28 นะครับ ตัวเทรนผมไม่ค่อยมี <laughs> 28 ครับ โอเค 28 น่าจะได้นะ โอเค ผมจะเล่น Head to Head 2 เกมนะครับ ผมจะลองรีวิวหน้าเดียว แล้วก็หน้าคู่นะครับผม โอ้ใส่ใน ฝีเท้า 150 เลย การยิง 137 การเลี้ยงบอล โอ้โห สุดๆ สุดๆ แล้วก็ตำแหน่งก็จะเพิ่มมาเป็น LW ด้วยนะครับ โอเคครับ ผมจะเล่น 2 เกมนะ Head to Head เอาเกมแรกก็เป็นหน้าคู่ก่อนแล้วกันนะ หน้าคู่ผมเล่นแผนนี้นะ 4 1 2 4 2 4 1 2 1 2 โอเคครับ ประมาณนี้เกมแรกไปครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม Head to Head เกมที่ 1 ครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หน้าคู่นะครับ เกมนี้คู่กับตอเรสครับผม คู่แข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผน 3-5-2 ครับ เริ่มเกมครับ เราเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับผม ฟานได มาเตีย ดันโน ซาร่าวนอยู่ โชต้าครับเขาค่อนข้างลงต่ำนะเนี่ย อ๋อนักเตะหาพื้นที่ว่างดีครับ โชต้าครับ จังหวะนี้ลอง ฝืนเกินไปครับลองยิงจังหวะนี้ เรายังได้อยู่อลองโซ อาโน ซาร่า ติโกโชต้าอยู่ไหนนี่ครับโชต้าจังหวะนี้ลองยิงหน่อยเต็มหลอดเฮ้ย โอ้โห ยิงด้วยซ้ายครับปั่นโค้งๆครับโอ้โหลูกนี้คมจัด มันค่อนข้างไกลนะครับผม มันไกลอยู่นะครับเนี่ยจังหวะนี้ดูครับน่าจะเกือบ30หลาครับ โอ้โห คมเอาเรื่องครับลูกแรกครับมาแล้วครับเดียโก้โชต้าครับ เอาออกขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0อันนี้แมนยูได้บอล โทนี่โคส ตูเล่จ่ายมาที่มาติอุส ติดครับตรงนี้ชุด โชต้า ยังไม่ได้ครับตอเลสเซียบอล ได้ครับลองโซ่ตัดมาได้อย่างนี้แหลกนิดนึงฟาวครับ <laughs> ช่วงนี้เซิร์ฟค่อนข้างแหลกนะ หรือว่าเป็นที่มือถือก็ไม่รู้ ยิงออกไปครับจังหวะนี้ เราได้บอลครับโรเวอร์สัน ดิอาส คืนหลัง ฟันได้ออกมาที่อโน ซาร่าเดียโก้โชต้าวิ่งมารับบอลโอ้โหจังหวะนี้ไม่รู้กันครับเสียบอลเอาตัดได้ครับกองเต้ สุบไลดิอาสวนอยู่สุบไลอีกครั้ง อ้าวโชต้ายังไม่ไปหน้าเป้านะจังหวะนี้วนอยู่โชต้าเลยนี่ ตอเรสดิอาสวนเข้ามาตอเรสซาร่า ไหลโชต้าโยนจังหวะนี้ ไม่ทำประตูก็จะขอแอสซิสต์นะครับยังไม่ได้ครับ ถ้าได้อยู่ที่อลองโซ โรเบอร์สันไหลที่สุบัตไลโร ตันวีโรเบอร์สันโยนจังหวะนี้โชต้าครับมงย้อนทางลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ไง ของหน้าตัวเล็กที่มงดีครับ มีพลังแฝงมงลูกมงทรงพลังครับเป็นไง โชว์ไปหนึ่งดอกครับมงย้อนไปที่เสาสองครับโอ้โหสวยจัด โอ้โห จบครึ่งแรกครับโชต้าทำไป2ประตูครับคมกริบเลยจังหวะนี้มงย้อนมุมแคบๆเข้าเฉย แหลกไปทีครับ ผมก็แหลกครับเขาก็น่าจะแหลกนะ ผมว่าเป็นที่เซิร์ฟนะ <laughs> แมนยูตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ เหมือนของจริงหรือเปล่าเนี่ยโดนไป 3-0 เนี่ย <laughs> ไม่ล้อครับไม่ล้อกันนะโชต้า อ้าวซาร่าชื่อโชต้า ตอเรสไปที่ซาร่าอีกครั้ง ขอเฮดทิกหน่อย ขอปั้นโชต้าหน่อยนะถ้าได้บอลนะ ยังได้อยู่ที่ดีอาร์ส ไปที่สปไลโชต้าตวัดขึ้นมาที่ตอเรสโอ้โหเท้าโคตรเร็วนะ ไม่ติดนะเมื่อกี้ดีอาร์สวนอยู่ ที่ลองโซ่โอ้โห โดนตัดบอลจังหวะนี้ ของเต้ครับเข้าหนักครับลูกนี้ไม่ฟาว อ้าวลั่นเฉย โอ้ มันแหลกครับมันแหลก <laughs> ไม่เป็นไรครับตั้งเกมกันใหม่ครับสปอตไลน์ ตอเลสอ้าวยังได้อยู่ครับตอเลสไปที่โชต้าฝืนไว้หน่อยครับ เดียสโยนโชต้ามงไม่ถึงเฮ้ยจะมาเปลี่ยนโชต้ากันได้ไงเนี่ย ลูกสามยังหาไม่เจอครับสปอตไลน์ที่ดีอาร์ส ตอเรส จะตะวันให้โชต้าไม่ได้จังหวะนี้โชต้า ยิงติดครับโชต้ายังไม่ได้ลูกที่3ครับ โดนสวนกับฮอยลุนโดนตัดได้ฮอยลุนยังได้อยู่ อ้าวโชต้าตัดได้ครับจังหวะนี้ตอเลสแทง โชต้าเกือบได้แอสซิสต์นะ โอเคครับเกมแรกหน้าคู่โชต้าทำไป2ประตูโห คมกริบนะผมบอกเลย จุดเด่นน่าจะเป็นการจบสกอร์นะ <laughs> คมมากครับเกมแรกครับ โอเคครับต่อไปเป็นหน้าเดียวนะครับผมเกมที่2ครับ Head to Head นะ เกมนี้เจอกับบาร์เซโลนาครับผมเขามาใน 3-4-3 เหมือนกันนะแต่ว่าเป็น 3-3 Forest 9 ครับเรามาใน 3-3 Attack เริ่มเกมครับบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายเฉือเริ่มเล่นก่อน หน้าเดียวนะโชต้าจะไหวไหม ของเต้ตัดได้ครับมาที่โชต้าโยนลูกนี้เกมขอแอสซิสต์ก่อนแล้วกันครับโชต้า ยิงลูกนี้ซาร่าเรียบร้อยครับโชต้าได้แอสซิสต์นะ <laughs> เอาแอสซิสต์ไปก่อนนะเกมนี้น่าขึ้นนำเร็วครับจากโมซาร่า ไม่เห็น รูปแอสซิสต์ไม่กดข้ามเลยฮะ <laughs> ขึ้นนำไปก่อนนะอ้าว เขาไม่หลุดนะเขาไม่หลุดนะเขาแกล้งนะบางทีนะ เขาน่าจะแหลกครับเพราะว่าเราก็แหลก ดีอาร์ตมาที่โชต้าครับ ออกบอลไม่ทันครับโชต้าจังหวะนี้ บาซ่ากำลังทำเกมบุกขึ้นมาใหม่ครับ ตัดได้ครับจังหวะนี้บอลชอกมาถึงโชต้าโอ้โหโดนชไนเดอร์ตัดไปอีกทีเจอราร์ด ที่โอเว่น โอเว่นจ่ายขวางสนามไปที่โรนัลโด อานาเอ้ย อะไรเนี่ยเขาลั่นหรือเปล่า แหลกเหรอ เขายังได้เตะมุมอยู่ครับบาร์เซโลนา โอ้โห อาริซอนครับ <laughs> ยังเซฟไว้ได้ครับ เขาโดนบุกต่อเนื่องครับเราแต่ยังนำอยู่ที่1-0นะครับ โยนมาจังหวะนี้เขี่ยมาได้ที่ฟันได้ โอ้โห แหลกนะผมแหลกนะจังหวะนี้ผมก็แหลกนะ ทำไมฟันได้เอาไปอยู่ข้างนอกเนี่ย โอเคครับเราตัดบอลได้โชต้าโยกไว้หนึ่งทีโอ้โหเร็วอุ้ยเร็ว โชต้าปั่นด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ1ประตู1แอสซิสต์ครับ เดียโก้โชต้าครับผมนั่งกดจอยเกมทีนึง โอ้โห เร็วนะเร็วนะครับผม สปีดต้นดีฮะ จังหวะนี้ปั่นด้วยซ้ายนะคมนะ ไม่ใช่เท้าข้างถนัดนะครับแต่ว่าเท้าเขาใช้ได้ 5-5 นะครับ อู้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว โคตรใช่ครับยิงแต่ละดอกนี่โคตรใช่เลยครับ คมกริบ โชต้าไอดีอาสอย่าจ่ายคืนโชต้าจังหวะนี้ลองยิงแถว2หน่อยสิโชต้าปั้นด้วยความ ยังติดอยู่ครับโดนบาร์เซโลนาสวนกลับขึ้นมาอีกทีชไนเดอร์ไหลที่โรนัลโด โรนัลโดโดนตัดเอ้าชไนเดอร์ยังได้อยู่โอ้ เดือเขาครับมาช่วยเกมรับจังหวะนี้ไว้ได้ โรเบิร์ตสันที่ดีอาส จบครึ่งแรกครับ นำ2-0นะครับ 1 ประตู 1 แอสซิสต์โดยดีอาร์ตกับ <laughs> เดียโกโชต้าครับ โอ้เล่นดีนะ ผมน่าจะใช้ยาวๆครับ ทีมฟูลลิเวอร์พูล อาจจะต้องใช้ยาวๆครับโชต้า บาร์เซโลนาพยายามจะทำเกมขึ้นมาครับโดนตัดได้ครับ เสียฟาวล์ครับจังหวะนี้เราเข้าหนักนิดนึงนะ โอ้โห <laughs> อาลีซงอะไรวะเนี่ยดูเบอร์ <laughs> อาจจะเป็นที่มันแหลกนะ เสียเตะมุมอีกครั้งครับ เริ่มเกมนี้เราไม่ค่อยได้เล่นบอลเลยครับ เกือบโดนครับดียังติดกองหลังเราฮะ ขอได้เตะมุมอีกครั้งครับบาร์เซโลนา โยนเข้ามาลูกนี้สกัดไว้ได้ครับซาร่าไหลไปที่โชต้าลองกระชากหน่อยดิ กระชากตั้งแต่หน้าเขตโทษตัวเองดูดิโอ้โห โอ้โห เร็วครับหลุดครับจังหวะนี้ ตัวนี้โค้ดไม่ทันครับโชต้าวันด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห ซ้ายอีกแล้วนะ นี่ครับจุดเด่นของนักเตะเท้า 5-5 ครับซ้ายเขาก็คมนะเท้าข้างไม่ถนัดก็ยิงคมนะครับผมโอ้โห ลากตั้งแต่หน้ากรอบเขตโทษตัวเองนะ โอ้โห โทนี่โค้ดวิ่งไม่ทันอยู่แล้วครับจังหวะนี้ สวยจัด 3-0 ครับ2 ประตู 1 แอสซิสต์ครับโชต้าโอ้โห แฮตทริกหรือเปล่าเกมนี้ เฮ้ยจะมาเปลี่ยนโชต้าได้ไงเนี่ย เอ้ากดไม่ทันนะ โชต้าโดนเปลี่ยนแน่ เฮ้ย จังหวะนี้โชต้าก่อนโดนเปลี่ยน ขอแฮตทริก ปั้นโชต้าหน่อย ดีอาร์สคืนโชต้า โชต้า เจอลาด รีบยิงไปหน่อยฮะ ขอโอกาสโชต้าอีกสักครั้งครับก่อนโดนเปลี่ยนตัวนะ ผมลืมกด cancel เจอลาด ดีอาร์ เฮ้ยโชต้าจังหวะนี้กดเอ้าโอ้โห ผมคิดว่าผมกดพลาดนะ โอ้โหผมคิดว่ามุมไม่ดีครับแต่ว่ามันเข้าเท้าข้างถนัดครับ ยิงเต็มหลอดจังหวะนี้โอ้โหสวยจัดโคตรแรงโคตรคมครับโอ้โห โคตรใช่เลยอะ โอ้โห โอเคครับโดนเปลี่ยนตัวครับโอ้โหคมจัด 3 ประตู 1 แอสซิสต์เลยนะ เกมนี้หน้าเดียวนะ หน้าคนเดียวนะ 4-3-3 หน้าเป้าตัวเดียวครับ โอ้โห น่าใช้ครับ น่าใช้ ราคา 300 ล้านนะ เม็ดส้มตอนนี้นะ ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวใหม่นะ โอ้โห โอเค ปล่อยให้จบเกมครับ เรียบร้อยครับ Head to Head เกมที่ 2 หน้าเป้าตัวเดียวครับผม โดยโชต้าครับ ทำไป 3 ประตู 1 แอสซิสต์เลยนะ โอ้โห โคตรสุดครับ ต่อไปเป็น เมเนเจอร์นะ เมเนเจอร์ เดี๋ยวผมเล่นแผนนี้นะ โชต้าแทนตัวเลสแล้วกัน คู่กับนันกิตที่เท้า 55 เหมือนกันนะ เมเนเจอร์ผมอาจจะไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็ลองดูครับ คู่แข่งมาใน 4-2-4 นะ เราก็แผนเก่งในเมเนเจอร์ของเราก็จะเป็น 4-1-2-1-2 นะ เริ่มเกมนะ แต่ว่าเมเนเจอร์เมตานี่มันเล่นไม่สนุกครับ มันนักเตะดูเออๆยังไงไม่รู้ ผมไม่อยากรีวิวเลย แต่ว่าต้องลองเล่นหน่อยนะ เผื่อมีคนที่อยากเอาไปเล่นเมเนเจอร์นะครับผม นะเห็นไหม จ่ายบอลยังไงไม่รู้ เดินเข้า จ่ายขวางสนามมาที่เจอราร์ดครับ เจอราร์ดวนอยู่ คือที่โรเบร์ตสัน ต่อไปอลองโซ่ อลองโซ่แทงมาที่โชต้า อู้ เมเนเจอร์เขายิงครับ โชต้าครับ โอ้โห กดจอยไปที นั่งกดจอยไปที โอ้โห สวยนะจังหวะนี้เขาทำ นี่เขาวิ่งหาพื้นที่ว่างได้แล้วก็ตัดเข้าในแล้วใส่ด้วยขวาเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ เมเนเจอร์ครับขึ้นนำไปก่อน1-0นะ มันดูเออนะเมเนเจอร์ เกือบโดน เขากดยิ้มมาทีครับ อ้าว โหโยนสวนมาเลยเมสซี่ โอ้โห เกือบโดนครั้งที่2ครับ อาริซอนโยนยาว อะไรเนี่ย ได้อยู่ที่ ดูไม่มันเสียบอลง่ายนะ เห็นไหมครับ โดนโยนสวนอีกแล้ว โรนัลโด อานายโยนเข้ามา เกือบโดน มงไม่เคลียร์ไม่ขาด นั่นไง โดนจนได้ครับ จูดบิลลิงแฮมจัด ไม่มันเลยเมเนเจอร์ โดนตีเสมอครับโดยจูดบิลลิงแฮมครับ มันปล่อยให้โดนจนโดนครับผมเสียบอลง่าย เจอลาด มาที่โชต้าโชต้าต้องลูก เกือบได้แอสซิสต์ จังหวะนี้เจอลาดเข้าขวาแล้ว ยิงออกเฉยฮะ โอ้โห แล้วอย่างน้อยก็โชต้าเรายิงโชว์แล้วนะครับผมเกือบได้แอสซิสต์ด้วยจ่ายบอลดีนะเมื่อกี้ ยิงก็คมอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะ โอเคครับครึ่งหลังครับผม เอาเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนครับ ดูครับเสียบอลง่ายจังทำไมเขา เขาโยนแม่นจัง โดนจนได้ครับโรนัลโดอาร์ไนจัดให้ครับ เข้าซ้ายจังหวะนี้ไม่ต้องจับต้องแต่งครับยิงเลยครับ ดูครับบอลกระชอกมาเข้าเท้าอาร์ไน ก็จะแบบนี้แหละเมเนเจอร์ เสียบอลง่ายครับเล่นไม่สนุก ต้องรอเมตาใหม่ครับแพทใหม่มานะ สวดลายจัง โดนสะกิดครับยิงไม่ดีครับ โอเคครับเอาหน่อยครับเอาหน่อย สวดลายเจอลาดูครับจ่ายบอลครับ ยังได้อยู่เดือเขา คืนไปที่ นำได้อีกเดือเขาอีกที อานู จ่ายมาที่อลองโซ แทงมาที่โซบอตไลน์แตะหนีลูกนี้ก็จะ ไม่ได้โยนครับ ทำสวยนะเมื่อกี้ เอ็มบัปเป้ โยนยากให้แผนเขาโยนอะไรเนี่ย สวนแผนเขาสวนกลับเร็วหรือเปล่าเนี่ยเขาเน้นโยนจ่ายวิทโอ้โห ชูต้าผมหลุดนะไม่ยอมจ่ายนะ ดูครับดูครับ ดูความโง่ของ เมเนเจอร์นะ โอ้โหจังหวะหน้าได้ เอาใหม่ครับเจอราด สวัสดไล เจอราดอีกที เดี๋ยวลองโซ่ ลูกนี้ แดนกิสออกมาริมเส้น เด็กเขาโยนโจตะโอ้โห มงจะจอลูกนี้ครับโชต้า โอ้ย เจอ อ้าว เรียบร้อยไม่ยิงครับหมดเวลาเจอหลาด โอเคเมเนเจอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม มันเออนะมัน ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่โอเคครับ เรามาสรุปโชต้ากันสักหน่อยนะผมก็น่าจะรีวิวไปละเอียดพอสมควรนะครับผม เอามาสรุปกันให้ฟังกันนะ Head to Head นะครับผม โคตรดีครับคมกริบครับโคตรใช่ครับทั้งหน้าเดี่ยวหน้าคู่เล่นได้หมดนะครับผม ในราคาเนี่ยผมให้ดู300ล้านนะ ตอนนี้นะครับผมเม็ดส้ม300ล้านนะครับ คุ้มนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มส่วน เมเนเจอร์ครับผมว่าเล่นได้นะครับ แต่มันแพทนี้มันอาจจะยังเออนิดนึงนะครับ อาจจะ ต้องรอแพทหน้าครับที่กำลังมี meta ให้เล่นดูกันอยู่ เล่นให้ชมกันนะ แต่ว่า Head to Head นะครับผมเอาเรื่องครับคมกริบครับ บอกเลยว่าโคตรใช่ครับกองหน้าตัวเล็กที่มงบอลดีเท้า55จบสกอร์โคตรคมครับ โอ้โห คม โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้ชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ